วันนี้เราจะมาทำเมนู
<laughs> เมนูอิหยัง
โอเครู้เรื่องเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ เอาให้เบิ้งดีๆอะไรอะอยากเบิ้งร้ายนะเมนู ยังก่อย่างหมูบ่ย่างหมูกับตำบักถั่วค่ะ แต่ว่าเราจะมาย่างหมูไว้ก่อน <laughs> เป็นสำเนียงแปลกๆเดี๋ยวจะมาย่างหมูไว้ก่อนเลยจ้า นี่เอาอันตั้งไฟเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะใส่หมูลงไป แล้วก็ตำบักถั่วเขาจะค่อยใช้มาตำทีหลังเนาะ มาเลย เดี๋ยวก็ตอนใหญ่แท้ นี่ ลงไปอย่างนี้ ไป แล้วเราก็จะย่างไปเรื่อยๆจนกว่าหมูมันจะสุกแซ่บๆนะคะอุ้ยลืมบอกว่านี่ข้าวหมักหมูข้าวกับหมักปกติเลย ใส่ชูรสรสดีน้ำปลา แล้วก็อิหยังซอสฝาเขียวแล้วก็รสดีโอ้รสดีบอกแล้วเนาะโอเคมีประมาณนี้อย่างแบบว่า ย่างหมูแบบที่จริงใจแบบว่าย่างแบบบ่เป็นย่างแบบ กระซังมันเถอะ <laughs> ระหว่างที่เฮารอบอกทั่วสุกนะคะเฮาก็สิมาตำหมูถ่าเอ้ย
บ่แม่น
<laughs> ก็สิเป่าไปใส่ ระหว่างที่เฮารอหมูสุกเฮาก็สิมาตำบอกทั่วถ่าค่ะ โอ้ยมื้อนี้ก็สิเป็นแบบว่าเบลอหน่อยนะจ๊ะ สงสัยเธอต้องอันนี้ให้ซะแล้วนี่
ตำเศร้าอ่ะ
<laughs> สมองเบลอแล้วเนี่ยตอนนี้ ตำบักทั่วไปเลย ชอบแบบไหนแบบแหลกแห้งๆหรือว่าแบบพ่อกรุบๆโอเค
เอาแบบกรุบ
ได้จัดไป ตำบักหุ่งย่างเผ็ดเลย เผ็ดแสบดากเออ
บักทั่ว
<laughs> โอ้ย ตำบักทั่วย่างเผ็ดเลย เผ็ดแสบดากเลยมื้อนี้ ต้องใช้พื้นที่ข้างล่างตำเพราะว่าข้างเทิงมันจะดังเคิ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 งอย่างเงี้ยนะทุกคน เอาแค่พอแบบว่า กรุบๆเนาะ เพราะว่าบ่มักแบบว่ามันแหลกแห้ง มันกินบ่ค่อยแซ่บปานใด อ่ะ มา วันนี้เราสิเปลี่ยนสลับหม้องเดี๋ยวนี้ขึ้นข้างเทิงได้บัดนี้ เพราะว่าข้างล่างมัน ปรุงเครื่องบ่ค่อยสะดวกสะเดิดปานใดมา เดี๋ยวหาแนวอันนี้ก่อน หาแนวโคเล่ก่อน ไป เป็นแม่ค้าเต็มโตแล้วบัดนี้ ใส่ผงนัวลงไปเลยค่ะ อีกหน่อยนึง แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนิดเดียว นิดเดียวจริงๆ แล้วเราก็สิมา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ปิดบ่ได้ แล้วเราก็สิมาใส่ อย่างนี้บักเขือเทศบักกอกแล้วก็บักนาวจ้า เดี๋ยวเราจะมาหั่นใส่เลย มะเขือเทศ โอ้บักเขือเทศไหม โอ้ย เกือบ ต่อไปมะกอก บีบใส่โลด บีบใส่โลด แล้วก็มะนาว เปียงหน่อยๆพอ เพราะว่าบักกอกมันก็เปรี้ยวปรี๊ดอยู่แล้ว แล้วก็จะใส่น้ำปลา นี่ แล้วก็น้ำปลาแดกของเฮา น้ำปลาแดกตัวนี้ ออกอยากเค็มจักหน่อย เฮาบ่ต้องใส่หลายนี่จ้ะ บ่ต้องใส่เยอะ ใส่แค่แบบพอประมาณ พอหอมๆ พอ อีกหน่อยหนึ่ง โอเค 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 แล้วเราก็สิมาตำเลย นี่ ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวซิมตำบักถั่วก่อนจักหน่อย ซิมจักโบกก่อนเด้อ พอดีละ เป๊ะ เดี๋ยวเอาสิเอาใส่ถาดเลยก่อน คุยเดี๋ยวเด้อ แต่สถานที่ไปนำเฮ็ดไปนำนี่แหละเนาะ มันจะค่อยแบบว่า เลิศสะแมนแตน หาหม่องวางก่อนเด้อ วางก่อน มา บาดนี้อะ มาใกล้ๆ โอ้ย ครกก็จะเป็นไง ผัดอันนึงไง คือจับถนัดมือดีแท้บาดนี้ โอ้ย จะแม่นเนาะ ยกบ่ถึง ยกบ่ขึ้น นี่ ลงไป แล้ว ไป หมูของเราก็สุกพอดีเลย <laughs> หมูเฮากับ อุ๊ย ฉันลืมใส่อันนี้ <laughs> อุ๊ย อันนี้ลืมอีหลีเลย จริงจังเลย ลืมใส่ปูดอง บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเฮาไป ใส่นี่เลยบ่ ใส่โลดเนาะ ใส่โลด บ่เป็นหยัง ปูดอง <laughs> ขนาดอยู่ใกล้หน่วยตาแท้ๆ ก็ยังแบบว่านี่ เอา ประดับ ประดับ โอ้ ประดับ ประดับตกแต่ง มันสิเว้าอีหยังดอก เอาอีกจักโตแน่ ปูดองอันนี้กะ คุณยายดองเองนะคะ ดองแบบว่าบ่เค็มนะทุกคน นี่ นี่ ตำบักหุ่งเฮาเสร็จไปแล้ว
ตำบักถั่ว
เออ <laughs> โอ๊ย ถ้าจะเป็นจักอีหยังดอกคือ มา ต่อไปเฮาก็สิมาหั่นหมู อันนี้ขออนุญาตวางตัวนี้ก่อนเด้อค่ะ เอาวางก่อนนะจ๊ะ ต่อไปเราก็จะมาหั่นบักถั่ว เอ้ย บ่แม่นหั่นหมู เป็นอีหยังวะ มันคือเบา หมูเฮาก็สุกแน่ แต่ว่าหมูเฮามันเป็นตัวค่ำๆ จักหน่อย <laughs> บ่เป็นหยังทุกคน ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเฮาสิมาหั่นกันก่อนเลย เอาตอนนี้ก่อนเนาะ แม่ สิหั่นได้บ่ล่ะบัดนี้พ่อเอ้ย สิบ่ฮ้อนหรือ นี่ไง ปืด เป็นตาแซ่บเพราะว่า อันนี้หมูเฮามันเป็นสีคล้ำเองเด้อทุกคน <laughs> น่ากินเลยทีเดียวเชียว ไม่คิดว่าการทำอาหารวันนี้มันจะวุ่นวายขนาดนี้นะ เดี๋ยวเอาอันนี้มันสิหั่นง่ายบ่เอาอันนี้ดีกว่าเนาะ อุ้ย อันนี้แฮงขำไปไงเลย แฮงขำไปไงเลย อยากซิมว่ะเธอเดี๋ยวขอซิมก่อนเด้อ ขอซิมมัน ตำบักถั่วกับหมู เอาแค่นี้ก่อน เอาจะเอาจากไหนดิอันนี้สิได้เนาะ ขอซิมก่อนนะ นี่ ใส่กันอย่างนี้เลย ใส่เด้อมันก็สิ ห่วย กินได้บ่แบบมื้อนี้ เอา อีกประมาณครึ่งชั่วโมงกินได้นะ คำใหญ่ๆโตๆ อร่อยชุ่มคอ <laughs> แซ่บมากเลยไปกินกันเลยจ้า